บทที่สามสิบเอ็ด เผากงเต็ก ท่านพระครูรู้ไหมว่าการเผากงเต็กในงานศพมีจุดประสงค์อะไร สมภารวัดไทยง้างถามสมภารวัดป่ามะม่วง ท่านพระครูตอบว่า ผมถามคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยดู เขาบอกว่าเพื่ออุทิศให้ผู้ตาย อย่างคนมีเงินมากๆ หรือว่าพวกเศรษฐีนะครับ เวลาเขาเผากงเต็กครั้งหนึ่ง หมดเงินตั้งหลายแสน ผมยังเสียดายแทน ทำไมถึงแพงนัก ที่เมืองจีนไม่แพงอย่างนั้น เจ้าอาวาสวัดไทยงัง บอกกล่าว โยมเสียมซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยจึงพูดขึ้นเป็นภาษาจีน เพื่อรับรองคำพูดของท่านพระครูว่า ไม่แพงหรอกค่ะหลวงพ่อ บางคนเขาก็มีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ทำให้พ่อแม่แค่นี้ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกค่ะ เศรษฐีข้างบ้านหนูหมดค่าเผากงเต็กไปล้านกว่า เพราะเขาสวดทุกวัน และก็เผากงเต็กทุกวัน ตอนเตี่ยหนูตาย หนูหมดเงินไปห้าแสนกว่า เฉพาะค่าเผากงเต็กก็สองแสนแล้วค่ะ ค่าเผากระดาษนี่นะ ถึงสองแสน สมภารวัดไทยงัง ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะหลักฐานเป็นคนบอกเอง นี่ขนาดหนูไม่ได้เป็นเศรษฐีนะคะ ถ้าเป็นคงเผาเป็นล้านเหมือนกัน หลักฐานยังคงยืนยัน ลองบอกมาสิว่าทำไมต้องเผาเงินทิ้งมากมายอย่างนั้น สมภารวัยแปดสิบอยากทราบรายละเอียด ไม่ได้เผาทิ้งหรอกค่ะหลวงพ่อ แต่เราส่งให้คนตายใช้ เราเอากระดาษมาทำเป็นตึก เป็นคนใช้ เป็นรถเบนซ์ เป็นเครื่องบิน เป็นเงินเป็นทองมากมายก่ายกอง เพื่อจะได้ให้คนตายเอาติดตัวไปใช้ในโลกหน้า เขาจะได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีอีก หรือคนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐี ก็จะได้ไปเกิดเป็นเศรษฐี เพราะมีพร้อมทั้งตึก รามบ้านช่อง รถเบนซ์เครื่องบิน และก็ข้าทาสบริวาร โยมเสียมอธิบายชอดๆ ตามประสาคนช่างพูด พวกที่มีอาชีพทำกงเต็กรวยกันเลยนะหลวงพ่อ ถ้าเผากระดาษกันทีหนึ่ง เป็นแสนเป็นล้านแบบนี้ คนทำกงเต็กขายก็รวยแย่ ท่านพระครูให้ข้อสังเกต แต่อาตมาว่าโง่น่ะ คนที่เอาเงินไปเผาทิ้งตั้งมากมายอย่างนั้นน่ะโง่มาก คนฉลาดก็ไม่ทำกัน เจ้าอาวาสไว้ไทยงัง พูดตรงไปตรงมา ทำไมหลวงพ่อมาว่าฉันโง่ ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่เป็นเรื่องโง่เง่าเต่าตุนหรือ โยมเสียมเริ่มโกรธ ความโกรธทำให้หล่อนกลับมาพูดภาษาไทย เพื่อจะเน้นว่าบัดนี้หล่อนเปลี่ยนสภาพมาจากหนู มาเป็นฉัน และหากผู้ที่หล่อนพูดด้วยมิใช่พระหล่อนก็จะเปลี่ยนเป็นกูโทษฐานที่มาว่าหล่อนโง่ ก็คนที่เอาเงินมาเผาทิ้งทีละมากมายนั่นน่ะ เป็นคนโง่หรือคนฉลาดล่ะตอบอาตมาสิ สมภารวัยแปดสิบ พูดด้วยเสียงปกติ ไม่สนใจอาการโกรธขึ้นปึงปังของหล่อน ฉันไม่ได้เอาเงินมาเผาทิ้ง แต่ฉันทำบุญไปให้เตี่ยฉัน คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่เป็นคนโง่อย่างนั้นหรือ หล่อนเถียงไม่ลดละ คนที่มีความกตัญญูอาจโง่หรือฉลาดก็ได้ แต่คนที่เอาเงินไปเผาทิ้งนั้น โง่อย่างเดียวไม่อาจเรียกว่าฉลาดได้เลย ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันทำบุญไปให้เตี่ย และหลวงพ่อจะมาว่าฉันโง่ได้ยังไง ท่านพระครูเห็นเรื่องจะลุกลามกันใหญ่ จึงถามภิกษุวัยแปดสิบเศษว่า หลวงพ่อครับ คนในประเทศจีนเขาเผากงเต็กด้วยจุดประสงค์อะไรครับ สมภารวัดไทยงังตอบว่า เพื่อเตือนสติคนเป็น มิใช่เพื่ออุทิศให้คนตาย การเผากระดาษที่ทำเป็นรูปบ้าน รูปรถหรือว่าทรัพย์สมบัติใดๆก็ตาม มิได้หมายความว่า เผาส่งไปให้คนตายใช้ เพราะเห็นเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเผากงเต็ก ก็เพื่อเตือนสติคนเป็น ให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า คนเราเมื่อตายลงก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้แม้แต่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าข้าทาสบริวาร สิ่งที่ติดตัวไปได้ก็มีแต่บุญกับบาปเท่านั้น เรื่องนี้ก็ยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่มาก กลับเมืองไทยแล้วท่านพระครูช่วยสอนญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย พวกเขาจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง จะได้ไม่เอาเงินไปเผาทิ้ง ทีละเป็นแสนเป็นล้าน เอาเงินส่วนนั้นไปทำบุญทำกุศล แล้วก็อุทิศไปให้ผู้ตายจะดีกว่า หลวงพ่อครับ ผมจะนำเรื่องนี้ไปสอนญาติโยมโดยเฉพาะคนจีน ที่วัดผมมีคนจีนมาทำบุญกันประจำ ผมหมายถึงคนจีนที่บรรพบุรุษมาตั้งหลักปักฐานในเมืองไทย พวกเขามีศรัทธาปสาทะกันดี ผมชอบคนจีนเพราะพวกเขาขยันทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ คนไทยสิอีก ยังสู้ไม่ได้เพราะคนไทยชอบสบาย เลยค่อนข้างจะเกียจคร้าน โบสถ์วัดป่ามะม่วงก็ยังสร้างโดยคนจีนนะครับ ชื่อกิมเหลียงกับกิมจือมีหลักฐานฝังอยู่ที่ใต้โบสถ์ ผมเห็นภาพเขียนของกิมเหลียงกับกิมจือด้วย และแปลกใจนะครับหลวงพ่อ ที่พื้นโบสถ์มีหลุมเล็กๆมีน้ำขัง ผมลองเอาช้อนตักมาชิมดู ได้รสแปลกๆจึงตั้งปณิธานว่า จะต้องค้นหาที่มาของน้ำให้ได้ แล้ววันหนึ่งก็เกิดนิมิตที่หูว่า น้ำที่ขังอยู่ในหลุมน่ะเป็นน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำทิพย์วัดไทยงัง เมืองซัวเถา ผมจะได้ไปพบในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งบัดนี้ผมก็ได้มาแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามนิมิต เพียงแต่ผมยังไม่เห็นบ่อน้ำทิพย์ ท่านพระครูจะได้เห็นอย่างแน่นอน ประเดี๋ยวฉันเพลแล้ว ผมจะพาไปดูบ่อน้ำทิพย์ น่าแปลกนะครับ เวลาจะเกิดอะไรขึ้นกับผมมักจะเป็นนิมิตล่วงหน้ามาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดอย่างยินดี สำหรับท่านพระครู ทุกอย่างย่อมเป็นไปได้เสมอ เพราะท่านอบรมกายอบรมจิตมาเป็นอย่างดี เพียงเห็นหน้าท่านครั้งแรก ผมก็รู้แล้วว่าท่านไม่ใช่พระธรรมดาสามัญ ท่านมีอะไรพิเศษไปกว่าบรรพชิตรูปอื่นๆที่ผมเคยเห็น ผมก็มีความรู้สึกต่อหลวงพ่อแบบเดียวกันนี้ หลวงพ่อไม่ใช่พระธรรมดาที่ผมเคยพบ แต่เป็นผู้ที่อบรมกายอบรมจิตมาอย่างดี ท่านพูดกับญาติโยมที่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยว่า ผมโชคดีที่มาพบพระสุปฏิปันโน หลวงพ่อรูปนี้ท่านเป็นพระที่น่าเคารพเลื่อมใส เพราะฉะนั้นจะต้องให้ความเคารพนบนอบท่าน จะได้เป็นมงคลกับชีวิต นี่แหละที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ในมงคลสูตรว่า สมนานันจะ ทัสนัง เอตัมมังครมุตตมัง การพบเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เมื่อมาพบมงคลแล้ว ก็ต้องนำมงคลเข้าตัว ไม่ใช่นำออก ท่านตั้งใจจะปรามโยมเสียม มิให้ต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าอาวาสไว้ไทยงัง เพราะจะไม่เป็นมงคลกับตัวหล่อนเอง โยมเสียมจึงพูดกับภิกษุวัยแปดสิบเศษด้วยภาษาจีนว่า หลวงพ่อคะ หนูต้องขอขมาลาโทษที่บังอาจเถียงหลวงพ่อ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอย่างนั้นอีก โปรดยกโทษให้หนูด้วย หล่อนกราบท่านสามครั้งอย่างสำนึกผิด สมภารวัดไทยง้างยิ้มนิดๆ อย่างผู้สูงอายุที่ใจดี ท่านพูดกับโยมเสียมว่า อาตมาขอชมเชยโยมที่มีความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกต้องย่อมนำไปสู่การกระทำและการพูดที่ถูกต้อง อาตมารู้ว่าที่แท้จริงโยมเป็นคนฉลาด แต่ที่ว่าโง่นั้น เพราะเรื่องที่โยมเอาเงินมาเผาทิ้งเท่านั้น ต่อไปนี้โยมเลิกเผาเงินทิ้งได้แล้ว จะได้ฉลาดหมดทุกเรื่อง ดีไหม ดีค่ะหลวงพ่อ โยมเสียมยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน แล้วถือโอกาสถามท่านว่า หลวงพ่อคะ ผัวไม่ดีเนี่ยหย่ากับมันดีไหมคะ ไม่ดี ผัวเมียต้องรักใคร่ปรองดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน ลูกเต้าจะได้รู้สึกอบอุ่น ถ้าเลิกล้างกันลูกจะมีปัญหา แต่มันเลวนี่คะหลวงพ่อ มันกินเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนัน แล้วก็ไม่ทำมาหากิน หากพูดภาษาไทย หล่อนจะใช้คำว่า ไม่ทำมาหาแดก แต่ภาษาจีนมีคำจำกัด หล่อนจึงไม่สามารถพูดเพื่อให้สะใจได้ เจ้าอาวาสวัดไทยง้างไม่พูดกับหล่อนตรงๆ หากพูดกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงว่า ท่านพระครูเห็นด้วยกับผมไหม สามีจะดีก็อยู่ที่ภรรยา ลูกๆจะดีก็อยู่ที่แม่ ถ้าแม่บ้านดีเสียอย่างหนึ่ง สามีกับลูกๆก็ต้องดี จะไม่มีเสียเลย เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหลวงพ่อ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งได้เป็นนายพลพ่อแม่บ้านดี ผมจึงตั้งเป็นสูตรว่า ถ้าภรรยาดีสามีเป็นนายพลได้ ถ้าภรรยาไม่ดีรับรองสามีเป็นนายพลไม่ได้ ผมพิสูจน์มาหลายรายแล้ว ผมสอนลูกศิษย์เสมอว่าแม่บ้านที่ดีจะต้องมีความอดทน อดได้ทนได้ สามีเขาจะไปสัมมาเลเทเมาที่ไหนก็ช่างเขา เราต้องดูแลลูกให้ดี และที่สามีเจ้าชู้ ก็ไม่ต้องไปตามให้เสียเวลา ปล่อยไปเลย ไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไมจริงไหมโยม ท่านถามโยมเสียม จริงค่ะหลวงพ่อ สามีฉันเจ้าชู้มาก เวลามีเงินไม่เคยมาให้เห็นหน้าเลย เงินหมดนั่นแหละถึงได้กลับบ้าน หน้าแห้งกลับมาเลย ถูกผู้หญิงไถเงินจนหมดตัว เงินไม่หมดเป็นไม่ยอมกลับ โยมหมวยถือโอกาสพูดบ้างเพราะเป็นฝ่ายฟังมาสองวันแล้ว แล้วโยมทำอย่างไรล่ะ ชี้หน้าด่าตั้งแต่เข้าประตูบ้านมาเลยหรือเปล่า ท่านพระครูถาม เพราะรู้ว่าสตรีที่มากับคณะท่องเที่ยวคณะนี้ มีสองคนทำดังเช่นที่กล่าว ท่านต้องการสอนพวกเขาทางอ้อม ฉันก็ไม่ว่าอะไรเขาหรอกค่ะโตๆด้วยกันแล้ว คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งห้าสิบปี ย่อมรู้ดีรู้ชั่วด้วยตัวของเขาเอง ฉันจึงไม่ว่าให้เสียเวลา เขาจะไปจะมาก็เรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ฉันดูแลลูก อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนดี ไม่เคยทะเลาะกับสามีให้ลูกเห็น กับสามีฉันยิ้มแย้มแจ่มใส พอเข้าเข้าบ้านฉันก็ถามว่า ทานข้าวมาหรือยัง ถ้ายังจะยกสำรับมาตั้ง ไม่เคยบ่นหรือว่าพูดจากระทบกระเทียบเปรียบเปรย แล้วก็ไม่เคยสอนลูกให้เกลียดพ่อ หลวงพ่อเชื่อไหมคะ ฉันทำได้อย่างเนี้ย ความดีเลยตกอยู่ที่ลูก ฉันมีลูกห้าคนได้ดีหมดเลย คนโตเป็นนายแพทย์ คนที่สองเป็นวิศวกร คนที่สามกับคนที่สี่เป็นคู่แฝดกัน จบอักษรศาสตร์ ส่วนคนเล็กเป็นเภสัชกร เพิ่งจบเมื่อปีกลายนี้ ฉันถึงได้มาเที่ยวได้เพราะหมดภาระแล้ว ลูกๆเขาลงขันเป็นค่าใช้จ่าย คนไหนเงินเดือนมากก็ให้มากหน่อย คู่แฝดที่จบอักษรศาสตร์เป็นผู้หญิง นอกนั้นเป็นผู้ชายหมด ต่อไปฉันจะมีเขยสองสะใภ้สาม แต่อาจจะมีเฉพาะสะใภ้ก็ได้ เพราะว่าลูกสาวคู่แฝดเขาบอกว่าไม่อยากแต่งงาน กลัวว่าจะได้สามีแบบพ่อเขา พอมีโอกาสได้พูดโยมหมวยก็ตีตั๋วพูดคนเดียว ประหนึ่งว่าจะชดเชยกับที่ไม่ได้พูดมาสองวัน ผู้ชายไทยเป็นแบบนี้มากหรือ เจ้าอาวาสวัดไทยง้างถามท่านพระครู เพราะท่านจะต้องวินิจฉัยความอย่างยุติธรรม หากถามพวกโยมผู้หญิง พวกหล่อนคงจะช่วยกันพูดจนเกินความจริงไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดจา จากประสบการณ์ของท่านว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างที่โยมหมวยเล่ามาล่ะครับหลวงพ่อ นับวันผู้ชายไทยจะขาดความรับผิดชอบลงไปทุกที มีพวกแม่บ้านมาปรับทุกข์กับผมมากมาย ผมก็แนะนำให้แก้ปัญหาด้วยการมาเข้ากรรมฐาน บางคนก็แก้ปัญหาได้ เพราะปฏิบัติอย่างจริงจัง ส่วนคนมาปฏิบัติเพื่อแก้บนก็ต้องผิดหวังกลับไป เพราะการปฏิบัติต้องทำอย่างจริงจัง จึงจะเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าทำจิ้มจิ้มจำจำแล้วก็เลิก ปัญญาก็ไม่เกิด เมื่อปัญญาไม่เกิดก็หาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ บางคนเลยกลายเป็นโรคประสาท บ้าบอคอแตกไปตามกรรมของเขา แต่บางคนยิ่งร้ายไปกว่านั้น คือหาทางออกด้วยการฆ่าตัวตาย คิดว่าสามีจะต้องเสียใจ แต่เท่าที่ผมทราบ สามีเขาอยู่กับผู้หญิงคนใหม่สบายไป ลูกเต้าก็ถูกทิ้ง เพราะขาดทั้งพ่อทั้งแม่ ส่วนคนตายนึกว่าจะหมดปัญหา ที่แท้ก็ไปตกนรกหมกไหม ผมวิจัยมาแล้วครับหลวงพ่อ คนที่ฆ่าตัวตายต้องไปตกนรกห้าร้อยชาติ และเมื่อจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ต้องฆ่าตัวตายติดติดกัน ถึงเจ็ดชาติจึงจะหมดกรรม การไปตกนรกเป็นผลกรรม การฆ่าตัวตายติดติดกันเจ็ดชาติ ก็เป็นผลของเศษกรรม ผมไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเลย เพราะขนาดเศษกรรมยังน่ากลัวถึงปานนี้ ท่านถือโอกาสสอนพวกโยมผู้หญิง ที่มากับคณะท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งหมดสามสิบห้ารูป หนึ่งคน เป็นภิกษุห้ารูป คฤหัสถ์ชายห้า นอกนั้นเป็นสีกา ซึ่งมีจำนวนมากที่สุด โยมผู้หญิงจำไว้นะ อย่าไปฆ่าตัวตาย ต้องทำอย่างที่โยมหมวยทำ สามีเขาจะไปกินเหล้าเจ้าชู้ที่ไหนก็เรื่องของเขา เราดูลูกให้ดี ลูกเขาจะได้มีกำลังใจ แล้วก็ไม่ต้องไปตามหึงตามหวงให้เสียเวลา จะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไมต้องเอาคนดีเข้าบ้านถึงจะถูก หมายความว่าอย่างไรคะ โยมเฮียวัยสี่สิบสี่ถาม หล่อนก็มีปัญหาเช่นเดียวกับโยมหมวย แต่ไม่ได้แก้ปัญหาแบบเดียวกับโยมหมวย นั่นคือพบหน้าสามีเมื่อไรด่าเมื่อนั้น จนลูกๆตั้งสมญาว่า มาม่าจอมด่าแหลก ท่านพระครูรู้ความเป็นไปในครอบครัว หล่อนและท่านพอที่จะช่วยได้จึงบอกหล่อนว่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง กรรมฐานคืออะไรคะ หล่อนไม่เข้าใจ เพราะไม่เคยได้ยินคำคำนี้มาก่อน ถึงอาตมาบอกโยมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะกรรมฐานไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาบอกเล่าเก้าสิบกัน แต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติ อาตมารับรองว่า ถ้าโยมเข้ากรรมฐาน สามีโยมจะกลับร้ายกลายเป็นดีได้ ไม่มีทางหรอกค่ะหลวงพ่อ ไม่มีทาง คนอย่างสามีหนู ไม่มีทางกลับมาเป็นคนดีได้ เพราะมันชั่วเสียจนชิน เรียกว่าชั่ว เข้าไปในตัวมันทุกขุมขน ไม่มีส่วนไหนในตัวมันที่ความชั่วจะเข้าไม่ถึง อย่าว่าแต่กรรมฐานเลย ต่อให้พระอินทร์ตัวเขียวๆมาโปรด มันก็ไม่มีทางได้ดีได้ หลวงพ่อเชื่อหนูเหอะ จะเชื่อได้ยังไง ยังไม่ได้พิสูจน์ ต้องพิสูจน์ก่อน ถึงค่อยเชื่อ เอาอย่างนี้นะ ให้โยมไปเข้ากรรมฐานตามที่อาตมาแนะนำ ถ้าสามีเขาไม่เปลี่ยน อาตมาค่อยเชื่อ ตกลงไหม ตกลงก็ได้ค่ะ แล้วหลวงพ่อจะรู้ว่ามันชั่วขนาดไหน จะชั่วจะดีเขาก็เป็นสามีเรา โยมอย่าเอาสามีมาประจานอย่างนี้บาปมากรู้ไหม ได้ยินว่าบาป โยมเฮียชักกลัวจึงเลิกประจานสามี ท่านพระครูจึงถามเจ้าอาวาสวัดไทยงังว่า ที่เมืองจีนเป็นอย่างไรบ้างครับหลวงพ่อ สามีรักภรรยากลมเกลียวกันดีไหม สมภารวัยแปดสิบเศษตอบว่า เท่าที่ผมเห็น ส่วนมากดี ผู้ชายที่นี่รับผิดชอบครอบครัว แล้วผู้หญิงก็ให้เกียรติสามี ไม่เอาสามีไปด่าให้คนอื่นฟัง ท่านไม่เห็นด้วยกับการกระทำของโยมเฮีย คนที่ถูกลูกตั้งสมญาว่า มาม่าจอมด่าแหลก ถึงกับหน้าจ๋อยลงไปทันที ท่านพระครูรู้สึกสงสาร จึงเปลี่ยนเรื่องสนทนาเสียทันใด ตกลงว่าฉันเพลแล้วหลวงพ่อจะพาผมไปชมบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหมครับ และโยมที่มากับผมจะได้ชมด้วยหรือเปล่าครับ ท่านเอื้อเฟื้อมาถึงญาติโยม เพราะรู้ว่าสมภารวัดไทยงัง จะให้เฉพาะบรรพชิตเข้าชมเท่านั้น ปกติเราไม่อนุญาตให้คนต่างชาติเข้าชม ผมก็เลยคิดว่าจะพาไปเฉพาะพระ ตอบอย่างเกรงใจ ต่างชาติที่ไหนล่ะหลวงพ่อ ชาติจีนเหมือนกัน แถมยังถือศาสนาเดียวกันอีกด้วย โยมเสียมพูดด้วยภาษาจีน หวังจะเอาใจท่านสมภาร ผมว่าโยมเสียมเขาพูดถูกนะครับหลวงพ่อ แล้วญาติโยมที่มาก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนทั้งนั้น นึกว่าเห็นแก่ผมสักครั้งเถอะนะครับ ท่านขอร้อง พลางร่ายคาถา สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีในใจ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตา ตกลงผมอนุญาต ที่อนุญาตเนี่ยไม่ใช่เพราะเห็นแก่ท่านหรอกนะ แต่ท่านเล่นว่าคาถามหานิยมในใจแบบนี้ ผมก็ใจอ่อนนะสิ สมภารวัดไทยง้างพูดอย่างรู้ทัน ท่านพระครูจึงได้แต่ยิ้มเขินๆ นี่ก็ใกล้เวลาฉันเพลแล้ว นิมนต์ฉันด้วยกันที่นี่เลย ญาติโยมด้วย ถ้ามื้อเช้ากับมื้อกลางวันที่วัดมีบริการ แต่ถ้ามื้อเย็นต้องไปหาทานที่โรงแรมเพราะวัดไม่มีเลี้ยง มีเลี้ยงแค่สองมื้อ ขอบคุณครับหลวงพ่อ พอดีผมก็ว่าจะพาลูกทัวร์มาทานอาหารที่วัด กลับไปจะได้รวยกันทุกคน หัวหน้าทัวร์รีบรับข้อเสนอ โยมจะรวยไปคนแรก เพราะอย่างน้อยก็ประหยัดไปหนึ่งมื้อใช่ไหม ท่านพูดตรงไปตรงมา จนหัวหน้าทัวร์รู้สึกกระดาก จริงสิ เขาต้องรวยเป็นคนแรก แม้จะเพียงมื้อเดียว แต่ก็ทำให้เขาประหยัดเงินไปได้หลายร้อยหยวน ถึงอย่างไร วัดก็ไม่ขาดทุน เพราะเขารู้ว่า เมื่อคณะนักท่องเที่ยวรับประทานอาหารกันแล้ว ก็ต้องควักกระเป๋าทำบุญกัน ด้วยว่าไม่อยากเป็นหนี้สงฆ์ หลังเพลเจ้าอาวาสวัดไทยง้างก็พาคณะท่องเที่ยว จากประเทศไทยไปชมบ่อน้ำทิพย์ ซึ่งอยู่ในโบสถ์ที่มีอายุถึง หนึ่งพันสองร้อย ปี และได้รับการปฏิสังขรณ์มาหลายครั้ง จนแทบไม่มีวัสดุที่เป็นของเดิมหลงเหลืออยู่ ท่านพระครูสังเกตว่า เครื่องปั้นดินเผาที่เรียกกันว่ากังสายนั้น มีลักษณะกระไม้คล้ายคลึงกับที่ท่านพบใต้พื้นโบสถ์หลังเก่า และเมื่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ทับลงไป ท่านยังคงฝังไว้ที่เดิม ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินต่อไปในภายภาคหน้า ท่านคิดว่าสิ่งที่ขุดพบภายใต้พื้นโบสถ์นั้น จะต้องถูกนำไปจากวัดนี้ กิมเหลียงกับกิมจือคงเป็นคนถิ่นนี้อย่างแน่นอน บ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำเล็กๆมีน้ำใสๆขังอยู่ เจ้าอาวาสวัดไทยง้างอธิบายว่า ที่เรียกว่าบ่อน้ำทิพย์ เพราะมีลักษณะพิเศษไปกว่าบ่อน้ำธรรมดา กล่าวคือ บ่อน้ำธรรมดาจะต้องมีการขุดขึ้น และจะต้องขุดลงไปให้ลึกจนถึงตาน้ำจึงจะมีน้ำ แต่บ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำตื้นๆ ไม่ถึงตาน้ำ และไม่บ่งบอกว่าเป็นบ่อที่ถูกขุดโดยฝีมือมนุษย์ ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ น้ำจะมีอยู่ระดับเดิมตลอด ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้ง หรือว่าฤดูน้ำหลาก ถึงหน้าเทศกาลประชาชนพากันมาดื่มกิน เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่น้ำก็ไม่เคยลดปริมาณลง ท่านพระครูรู้ว่า นี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำทิพย์ คือน้ำของเทพยดา แสดงว่าวัดนี้มีเทพยดาปกปักรักษา ท่านจึงอุทิศส่วนกุศลให้เหล่าเทพยดาทั้งหลาย โดยกล่าวในใจว่า อิทังสัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา หลวงพ่อครับ ผมขออนุญาต ชิมดูนะครับ รสชาติจะเหมือนกับที่อยู่ในโบสถ์วัดผมหรือเปล่า เมื่อได้รับอนุญาต ท่านจึงหยิบช้อนออกมาจากย่าม และตักน้ำทิพย์มาดื่มหนึ่งช้อน เป็นอย่างไร เหมือนกันไหม สมภารวัยแปดสิบเศษถาม ไม่ต่างกันแม้แต่นิดเดียวครับ หลวงพ่อ คือคำตอบ